ปี สองพันยี่สิบหก Caterpillar D สิบสอง คือรถปราบดินขนาดยักษ์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการทำงานหนักระดับอุตสาหกรรมอย่างแท้จริง วันนี้ช่อง drivex จะพาคุณไปสัมผัสกับพลังความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีล้ำสมัยของหนึ่งในรถปราบดินที่ทรงพลังที่สุดในโลก ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกไปจนถึงสมรรถนะการทำงานจริง ตั้งแต่แรกเห็น Caterpillar D สิบสอง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกถึงพลังที่ยิ่งใหญ่ โครงสร้างตัวรถมีขนาดใหญ่แข็งแรงและดูบึกบึนในทุกมุมมองการออกแบบภายนอกถูกพัฒนาให้ดูทันสมัยมากขึ้น เส้นสายคมชัดสัดส่วนสมดุลและยังคงเอกลักษณ์ความดุดันของแบรนด์ Caterpillar ได้อย่างลงตัวตัวถังใช้วัสดุเกรดอุตสาหกรรมที่ทนทานต่อแรงกระแทก การสึกหรอและสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายในไซต์งานก่อสร้างหรือเหมือง หัวใจหลักของ Caterpillar D สิบสอง คือเครื่องยนต์ดีเซลประสิทธิภาพสูงที่ถูกปรับปรุงให้ทรงพลังยิ่งกว่าเดิม เครื่องยนต์ให้แรงม้าสูงมากรองรับการทำงานหนักอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน ระบบเผาไหม้ถูกออกแบบให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น พร้อมลดการปล่อยไอเสียตามมาตรฐานสิ่งแวดล้อมสมัยใหม่ ทำให้รถรุ่นนี้ไม่เพียงแต่ทรงพลัง แต่ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วย ระบบส่งกำลังของ D สิบสอง รุ่นใหม่ให้การตอบสนองที่แม่นยำและนุ่มนวล ผู้ควบคุมสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่นแม้ในสภาพพื้นที่ที่ขรุขระหรือมีแรงต้านสูง แรงบิดมหาศาลช่วยให้รถสามารถดันดิน หินหรือวัสดุหนักๆได้อย่างง่ายดายเหมาะอย่างยิ่งสำหรับงานเหมือง งานถมดินขนาดใหญ่และโครงการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานระดับเมกะโปรเจกต์ ใบมีดด้านหน้าของ Caterpillar D สิบสอง ถือเป็นจุดเด่นที่สำคัญใบมีดมีขนาดใหญ่แข็งแรงและสามารถปรับมุมการทำงานได้หลายรูปแบบ รองรับงานหลากหลายประเภทตั้งแต่การปรับระดับพื้นดินการเคลียร์พื้นที่ไปจนถึงการเคลื่อนย้ายวัสดุปริมาณมหาศาล โครงสร้างใบมีดถูกเสริมความแข็งแรงเพื่อลดการบิดงอและเพิ่มอายุการใช้งานในระยะยาว ระบบช่วงล่างและแทร็กตีนตะขาบได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับน้ำหนักตัวรถและแรงกดมหาศาลได้อย่างมั่นคง แทร็กมีความกว้างและแข็งแรงเป็นพิเศษ ช่วยกระจายน้ำหนักและเพิ่มการยึดเกาะพื้นผิวได้ดี ไม่ว่าจะเป็นดินโคลนทรายหรือหินขรุขระรถสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างมั่นใจและมีเสถียรภาพสูงในทุกสภาพพื้นที่ ห้องโดยสารของ Caterpillar D สิบสอง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ให้ทันสมัยและสะดวกสบายมากขึ้น ภายในกว้างขวางลดเสียงรบกวนจากเครื่องยนต์และภายนอก ทำให้ผู้ควบคุมสามารถทำงานได้ยาวนานโดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับสรีระและลดแรงกดทับระบบปรับอากาศทรงพลังช่วยควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะสมในทุกสภาพอากาศ แผงควบคุมภายในติดตั้งหน้าจอดิจิทัลที่แสดงข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการทำงานของรถแบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นสถานะเครื่องยนต์ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงระบบไฮดรอลิกและข้อมูลการบำรุงรักษาระบบควบคุมต่างๆถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายลดความซับซ้อนและช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ควบคุมในระหว่างการทำงาน อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือระบบไฮดรอลิกประสิทธิภาพสูงของ Caterpillar D สิบสอง ระบบนี้ช่วยให้การควบคุมใบมีดและอุปกรณ์เสริมต่างๆ เป็นไปอย่างแม่นยำและรวดเร็วการตอบสนองที่รวดเร็วช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ลดเวลาในแต่ละรอบงานและเพิ่มผลผลิตโดยรวมให้กับโครงการขนาดใหญ่ ในด้านเทคโนโลยี Caterpillar D สิบสอง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบอัจฉริยะที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน เช่นระบบติดตามการทำงานของเครื่องจักรผ่าน จี พี เอส ระบบวิเคราะห์ประสิทธิภาพการใช้งาน และระบบแจ้งเตือนการบำรุงรักษาล่วงหน้า เทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยลดเวลาหยุดซ่อม เพิ่มความคุ้มค่าในการลงทุนและช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถบริหารจัดการเครื่องจักรได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้านความปลอดภัยก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้ ตัวรถติดตั้งระบบกล้องรอบคันเพื่อช่วยลดจุดอับสายตา ระบบเตือนการชนและโครงสร้างห้องโดยสารที่แข็งแรงเพื่อปกป้องผู้ควบคุมในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ไฟส่องสว่างรอบคันให้ความสว่างสูง เหมาะสำหรับการทำงานในเวลากลางคืนหรือในพื้นที่ที่มีแสงน้อย Caterpillar D สิบสอง ไม่ได้เป็นเพียงรถปราบดินธรรมดา แต่เป็นเครื่องจักรระดับตำนานที่ถูกพัฒนาให้รองรับงานหนักที่สุดในอุตสาหกรรม ความแข็งแกร่งความทนทาน และเทคโนโลยีล้ำสมัยทำให้รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับบริษัทก่อสร้างและเหมืองแร่ทั่วโลก หากคุณกำลังมองหาเครื่องจักรที่สามารถรับมือกับงานหนักระดับสุดขีด Caterpillar D สิบสอง คือคำตอบที่ชัดเจนด้วยพลังเครื่องยนต์มหาศาลระบบควบคุมที่แม่นยำ ห้องโดยสารที่สะดวกสบายและเทคโนโลยีอัจฉริยะครบครันรถปราบดินรุ่นนี้พร้อมจะยกระดับประสิทธิภาพการทำงานของคุณไปอีกขั้น ถ้าคุณชอบวิดีโอแนวรีวิวเครื่องจักรหนัก เทคโนโลยียานยนต์และยานพาหนะทรงพลังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่อง drivex เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่เราจะนำเสนอให้คุณได้สัมผัสพลังของเครื่องจักรระดับโลกในทุกมิติ